จริงก็เก็บเอาไว้ดีๆสิคะ
ครับผม
เงินร้อยหนึ่งมันมีค่ามากเลยนะคะ
ครับผม
นี่ค่ะจะได้คุณค่ะเก็บเอาไว้นะคะ
ขอบคุณคุณผู้หญิงไทย
นี่แล้วไหนบอกมีร้อยเดียวไง
บอกว่าบ้านรวยฟังไม่รู้เรื่องไง กูรวยจะตายเออ ตายแล้วเงินไปอีกแล้วเนี่ย อะไรเนี่ยฮะ
ไอ้อี
ไม่เอาเงินใช่ไหมเนี่ยร้อยหนึ่งเนี่ย
จะเอาผูกเอ็นทำต้นตีนอะไรอ่ะ ไม่เต็มใจไอ้ก็ไม่ต้องไอ้ไม่เอาก็ไอ้
เขาไม่เอาก็ไม่ต้องให้หรอก
เอาไหมเนี่ยเงินร้อยหนึ่งเนี่ย
ให้เอา
เอาเอาก็เก็บเอาไว้ดีๆสิคะมันปลิวเนี่ยมันน่าเสียดายนะคะเงินร้อยหนึ่งเนี่ยอ่าฉันให้คุณค่ะ
ค่ะ
ต้องเจอคงอย่างกู
ค่ะเก็บเอาไว้นะคะ
อืมเธอได้ใจบุญนะ
เพิ่งรู้เหรอโอ้ยบ้านฉันรวย่
นี
บ้า
อื
เก่งก็พูดไป
มและเงินน่ะไม่เอาไปกินข้าวหรอ
ไอ้จิ๊บหายเอาของกูไปซะจริงๆเลย
เอ๊ ได้แล้ว
ไม่ว่า
ปัญญาอ่อนจะตบเลย
ทำให้เขาสงสารเนี่ยเขาจะหมั่นไส้เอา
อืม
มึงให้จานบ้างเลย
เดี๋ยวจัดการให้ เออคุณคะ
อี
ฮะ
อะ
ตั้งแต่เช้าอ๋อจจมูกบี้
อ่ะ
ตั้งแต่เช้ามาเนี่ยกินข้าวมาหรือยังคะ
โอ้ อิ๋วแอปอายเลยครับ
ยังไม่ได้กินเลยเหรอคะ
ไม่ได้กินเลย
หิวไหมคะ
ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ
น่าสงสารค่ะรอแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ อ่ะโอ้
สงสัยจะได้อีกร้อยหนึ่ง
เอ้ยอาจิบมันจะควักมันจะกินได้ไหมเนี่ย
ได้ อาจจะเป็นตังก็ได้
อ๋อ
ไปซื้อข้าวไงสองร้อยเลย
ตอนนี้สงสัยจะผูกเอ้ยสลิงไว้เลย
มีไหมเนี่ย
เฮ้ย
เร็วๆ
โอ้โหมันล้วงนะ
อ๋อ